MightyTalk เรื่องเด็กไม่เล็กนะ
เรื่องวันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะผู้ปกครองท่านไหนที่ผ่านมานะคะ
อย่าเพิ่งผ่านไป
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องสุขอนามัยในเด็กเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการล้างมือหรือการอาบน้ำแต่มันคือ
อืม
self care learning
อืม
75% ของเด็กที่ป่วยมาจากการที่มือไปโดนเชื้อโรคแล้วจับของกินเข้าปากหรือเอามือเข้าปากและขยี้ตา
เออใช่เนาะเรื่องเวลาแบบเข้าห้องน้ำหนักเข้าห้องน้ำเบาเสร็จอะ ยิ่งถ้าเป็นห้องน้ำที่บ้านอะไม่ค่อยห่วงแต่ถ้าสมมติเป็นห้องน้ำสาธารณะโอ้โหเธอคิดสภาพสิของผู้ชายมันยืนแล้วก็จบเนาะของผู้หญิงนี่คือต้องหาที่นั่งรองต้องเช็ดต้องทำความสะอาดจับนู่นจับนี่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการเลือกไดเปอร์
อืม อืม อืม
มันยาก
ใช่มันยากมันยากมาก
มาก
มันยากมากเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับลูกตลอดเวลา
เหมือนจะง่ายแล้วก็เหมือนจะยากขวดยี่ห้อของเด็กโดยเฉพาะค่ะที่มีหูจับอะทีเนี้ยเราไม่รู้หรอกว่ามันถอดได้กี่
ใช่ค่ะ อืม
step อะเข้าใจป่ะเราก็คิดว่าขวดมันก็ได้แค่เปิดฝาออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพยายามเอาแปรงแปรงเข้าไปทุกท่านศึกษานะคะ
อืม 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 ถ้าเป็นขวดน้ำที่มีมาตรฐานนะคะแล้วก็ขวด1ขวดไม่ได้ใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานของเขาจนกว่าจะแตกเช่นเดียวกับยาทำความสะอาดเอาจริงยี่ห้อที่เราเห็นทุกคนเนี่ยสีน้ำยาสีเหลืองๆที่ผสมน้ำแล้วกลายเป็นสีขาวเลยอ่ะเขาเขียนว่าครึ่งฝากับน้ำ1 ลิตรเชื่อเลยฝานึงละกันเดี๋ยวไม่สะอาดเขามีวิธีการเขียนอยู่มันเป็นเรื่องยากนะคุณเพราะมันต้องเช็คตรวจสอบจากแลบจริงๆทำตามเขาขอเลยนะทุกท่านนะบ้านสายมูจิบ้านสายความสวยงามบ้านสายสวยๆไม่ชอบมีของที่แบบเลเวลสวยๆบ้านมันขัดหูขัดตาเทใส่ขวดแยกทุกอย่างแยกหมดคุณจ๋าหมดอายุเมื่อไหร่ใครเก็บไว้ด้วยนะจ๊ะนมต้องเทใส่แบบใส่แก้วสวยจะได้สวยหมดอายุหรือยังคะอะไรที่เขามีให้มันก็ใช้แบบนั้นไปบ้านสวยแต่ลูกป่วยเลือกเอานะคะดิฉันไม่รู้ว่าคุณรู้หรือเปล่า
อืม อืม จริง อืม
เพราะว่า growth hormone จะหลั่งได้ก็ต่อเมื่อท้องว่างเท่านั้น
วาง
ถ้าท้องไม่ว่าง 2 ชั่วโมงก่อนที่หลับลึก growth hormone จะหลั่งน้อยลง เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลดหลั่งกันลงไปเลยนะคะ อย่างเช่นถ้ามีน้ำตาลเยอะ growth hormone ก็จะหลั่งน้อยลงในปริมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรต ถ้าเป็นโปรตีนจะหลั่งน้อยน้อยกว่าหรืออะไรก็ตาม เป็นเรื่องของโภชนาการที่อาจต้องมาพูดกันรอบหน้าแล้วแหละ
เรื่องนี้ดีมากเลยนะหัวข้อเนี้ย
ใช่
เช้าแล้ววันนี้สดใส